เทคนิคเริ่มต้นเพลงอย่างมั่นใจทำยังไง วันนี้พี่นัทมีคำตอบมาฝากกันค่ะ การเริ่มต้นเพลง ทำยังไงถึงจะให้มั่นใจอย่างแรกเลยนะคะ นั่นก็คือคุณจะต้องเลือกเพลงให้เหมาะสมกับเสียงของตัวคุณนั่นเองค่ะ เพราะการเลือกเพลงให้เหมาะสมกับเสียงของตัวเรานั้น ก็จะช่วยให้ร้องง่ายขึ้นนะคะ และเสียงที่ออกมาก็จะดีขึ้น และไม่ทำให้เจ็บคอ หรือว่าใช้พลังมากจนเกินไปนั่นเองค่ะ วิธีเลือกเพลงให้เหมาะสมกับเสียงของตัวคุณ นั่นก็คือ เลือกเพลงที่อยู่ในช่วงเสียงของตัวคุณไม่สูงหรือไม่ต่ำจนเกินไปนะคะ แล้วก็ดูแนวเพลงที่เข้ากับเสียงของคุณนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนั่นก็คือเลือกเพลงที่สบายต่อการร้องของคุณนั่นเองค่ะ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถที่จะเริ่มต้นการร้องเพลงได้อย่างมั่นใจแล้วล่ะค่ะ ก็ลองนำไปทำตามพี่นัทกันดูนะคะ